เริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็ปลายปลายฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้เราก็มืด ตอนเช้าแล้วมันก็จะมืดหน่อยนะคะ ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้ายังมืดอยู่นะคะ เรามีเวลาครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะไปทำงานนะคะ ก็จะให้ลูกชาย กินอาหารเช้า อาหารเช้าเราก็ง่ายๆนะคะ นมหนึ่งแก้ว แล้วก็มีวิตามิน วิตามินสำหรับวิตามินดีสำหรับร่างกายขาดสาร ไม่มีแสงแดดนะคะ เราก็ใช้วิตามินดี ก็จะมีวิตามินดี มีโอเมก้า 3 แล้วก็มีวิตามินรวม ส่วนอาหารโยเนสก็แพนเค้กนะคะ พานาคากา จ้ะ Vær så god โยเนส เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะครับ ทานอาหารเช้า เยอะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โยฮันเนสก็เตรียมตัวทานอาหารเช้านะคะ มีเวลานิดหน่อยตอนเช้าค่ะ ก็กินอาหารตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทอดพานาคากาไว้ให้ใส่ ก็เรียกใส่อะไรนะ เบคอน แล้วก็แยมนะคะ ของคุณแม่ก็เหมือนกัน แพนเค้กแล้วก็เบคอน แล้วก็มีแยมข้างใน แยมลูกพลัมที่เราทำเองนะคะอันนี้ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะ กินอาหารเช้ากัน กินแพนเค้กตอนเช้า แพนเค้กตอนเช้าก็นี่เลยแยม ปกติลองไม่กินข้าว เราไม่กินอาหารเช้าไป 3 อาทิตย์นะคะ หมดแรงแล้วก็ไม่สบายก็เลยต้องกลับมากินใหม่นะคะ มีแรงสู้กับเด็กน้อยต่อไป ส่วนคุณพ่อไปทำงานแล้วนะคะตั้งแต่6 โมงครึ่ง คุณพ่อไปทำงานตั้งแต่เช้านะคะ6 โมงครึ่งเพราะว่าเขาขับรถส่งนักเรียน แล้วก็มีส่งคนแก่นะคะ ก็ส่งนักเรียนตอนเช้าก็ต้องรีบไปก่อนนักเรียนเนี่ยเข้าเรียน ก็ต้องไปแต่เช้านะคะ6 โมงครึ่งก็จะไปขับรถออกจากบ้าน6 โมงครึ่งแต่เช้าทุกวัน แล้วก็แม่ก็จัดการลูกชายก่อนไปโรงเรียน บางวันถ้าแม่ไปทำงานเช้าก็ลูกชายก็จัดการนั่นเอง ก็กินอาหารเองแล้วก็ไปโรงเรียนเองนะคะ เดินไปประมาณ 15 นาที วันนี้แม่ก็มีเวลานิดหน่อยก็กินอาหารเช้าด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวไปส่งที่โรงเรียนก่อนเนี่ย โอเค nå går vi โนพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา7 โมง 7 โมง 15 นาทีนะคะ ก็เช้าหน่อยเพราะว่าแม่ต้องไปทำงาน แม่ทำงาน7 โมงครึ่ง ส่วนลูกชายก็เข้าโรงเรียน8 โมงแต่ก็ พา บาสกูอัพลิสเลย ปิดไฟนะคะ ประหยัดไฟยุคประหยัดไฟ ฮะ นี่ยุคประหยัดไฟนะคะ
Det er ikke halloween nå.
ยานายโนฟาดิโอเคตอนนี้ก็ 10 นาที7 โมงครึ่งนะคะ มืดตึ๊ดตื้อเลย เราก็ไปก่อนเอาไปส่งลูกชายก่อนนะคะ ก่อนจะไปทำงาน7 โมงครึ่ง โอเค Det er bak der oppe der ja นาฬิกาปลุกไม่ลืมปิดนะคะ วันนี้จะไปเยี่ยมเพื่อน ก็เลยต้องเอาโทรศัพท์มาด้วย อันนี้ก็ปิดเสียงปิดอะไรก็ โอเค เดี๋ยว <coughs> มามาไกลเด็กมามารักหนูนะครับ ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ Kose deg med Henrik, sant?
Ja.
โอเค Ha det สวัสดีครับสวัสดีครับ
Ha det.
โอเค
Bye bye.
bye bye ทีนี้เราก็มีเวลา10 นาทีนะคะ ขับรถไปทำงานทีนี้ก็มาส่งลูกชายก่อนที่ จะไปทำงานนะคะ เตรียมตัวก่อนที่จะไป ทำให้เด็กๆดูที่โรงเรียนนะคะเหมือนคล้ายกับการเตรียมการสอน อันนี้เราก็ต้องทดลองกับลูกชายเราก่อนว่าเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาทดลองกัน ผสมสีผสมน้ำแล้วก็มี อันนี้เป็นเหมือน Bruce นะ bruspulver bruspulver เขาเรียกอะไร ที่เป็นฟองๆอะไรเขาเรียกอะไรนะโซดาเหรอเป็นโซดา ผงนะคะ แล้วก็มีน้ำ Du kan du tømme olje oppi olje
Oppi.
เราเอาน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชผสมกับน้ำก่อนว่าเป็นยังไง
Da må jeg gjøre forsiktig.
เดี๋ยว น้ำมันผสมกับน้ำนะคะ น้ำมันกับน้ำไม่ผสมกันนะคะอันนี้น้ำมันแยกตัวขึ้นมาปึ๊บเห็นไหม Vann og olje det se det skiller.
Og se, det er olje oppå vannet.
Ja. Olje er lettere enn vann, sant? Du kan du ha maling på. Maling. Just det. นี่เราใส่สีลงไปนะคะ เอาสีแดงจะได้เห็นชัดๆนะคะ Masse masse ดูสี ดูสีจะเป็นยังไงมั่ง สี นี่สีหนักกว่า
Det flyter, liksom det går sakte opp i olja.
เข้ามาจิเนียล่ะ โมเยอะดูโมโต๊ะลงมาแล้ว
Det må samle seg opp sånn at det blir tungt nok til å gå ned.
อ๋อ ต้องหนักๆหน่อยนะคะอันนี้
Skal jeg tømme oppi?
ผงโซดาลงไปเป็นยังไง
Hæ? Hvorfor er det noe som sitter fast oppå der? Noe sitter fast oppi olja.
โอ้ยเห็นไหมเดือดปุ๊บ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 แล้ว
Der glatt det ned. Å, du klarer det. Du klarer det. Yes.
ตุ้ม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 
Se.
เริ่มสีก็เริ่ม ละลายแล้วนะ
Se hva som skjer.
เนี่ยไงล่ะ เนี่ย
Kom. Du må høre.
เออเหรอ
Ja.
บลุบลุบลุบ
Nei, du må mikrofonen.
น้ำเดือดแล้วนะคะ นะจะตกลง เห็นไหมคะน้ำเดือดเดือดเดือดปุ๊บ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 เลย อันนี้ทดลองกันที่บ้านได้นะคะ แต่สีเราไม่นี่เท่าไหร่ สีเรายังเป็นก้อนอยู่นะคะ
Det lukter.
ลูกตา
Det spruter opp i natt.
นี่เหรอ แม่น้ำเดือดนะคะปุ๊บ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 เลยโอ้ยคูล
Det er kult.
นะอันนี้เป็นการทดลองนะคะเห็นด้วยตาเปล่า
Nå har vannet blitt rødt.
น้ำก็กลายเป็นสีนะ
Hvorfor det?
เดี๋ยวมาลิงมาลิงบรันนะดิ กิจกรรมของวันนี้ก็มีนี่แหละค่ะพาลูกไปโรงเรียน แล้วก็ ไปทำงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาเตรียมตัวเตรียมการสอนอีกนะคะก็จะเป็น
Kan se gjennom olja, men ikke gjennom vannet.
เดี๋ยวดูนะ นี่คุณเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะของทดลองวิทยาศาสตร์ของเด็ก ก็ให้เด็กรู้ว่า น้ำผสมกับน้ำมันก็ไม่ผสมกันนะคะน้ำกับน้ำมันก็แยกกันแยกชั้นกัน ส่วนสีมีสีอยู่ในน้ำก็ผสมจากน้ำสีใสๆก็ กลายเป็นสีชมพูนะคะเห็นไหม
Det er akkurat som brus.
แล้วก็มี เม็ด โซดานะคะเราเม็ดโซดาลงไปแล้วก็กลายเป็น ฟองอากาศแล้วก็ เห็นไหมคะ ขึ้นเต็มเลย
Se, det er stor boble der.
นี่กับวิทยาศาสตร์เล็กๆน้อยๆ ของเด็ก
Det er to store bobler, og den ene gikk gjennom.
อนุบาลนะคะ เด็ก
Og så går den gjennom, og den gjennom.
เด็กโต ก็เล่นได้นะคะ เห็นไหม นี่
Yes, han gikk gjennom. Og så den der.
เห็นไหมอุ้ยยาเซราปุ๊บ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 อุ้ยยาเซรา ดูน้ำมันเต้นปุ๊บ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 เลยนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านน้ำได้อย่างสบาย แต่พอผ่านน้ำมันก็ต้องใช้พลังหน่อยหนึ่งในการผ่านน้ำมันนะคะน้ำมันอาจจะเหนียวหนืดหน่อยหนึ่งเห็นไหมมันก็จะเห็น
Det Det er sånne store klumper
คลุม
som går oppå, og så venter de, og så sprekker de, og så går de ned.
เนื้อมี ดูฟ้ามาเล็งซะ รุ่น รุ่น รุ่น
Ja, men se nå, se nå. Nå skal jeg prøve å ta ei boble. Han er der fortsatt i olja. Men når jeg tar han over olja, så sprekker han.
เนี่ย Ja. Lørdag.
Eller hvis kanskje at jeg tar det.
Lørdag bare branna i la.
Og så
Branna oi ja litt sånn. Run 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 run. Å, nå ferdig. ลองดูด้วยเป็น ยังไง
går olja opp igjen.
Ja.
Ja.
Ja. Det oi ja og vann til
Olja går opp igjen.
skylla vel. เนี่ยนี่น้ำกับน้ำมันแยกกันนะคะ ส่วนสีก็ผสมกับน้ำก็จะเป็นสีสวยเลย แต่ผสมกับน้ำมันก็จะเป็นก้อนๆ แยกส่วนแยกน้ำมันอยู่นะคะ Nå kan du spise kake. ให้รางวัลให้รางวัลนะคะ ให้รางวัลกินขนม เงี้ยบักสักกู กินขนมโยฮันเนสทำการบ้านช่วยแม่นะคะ เดี๋ยวแล้วแม่ก็จะเอาไปทำโชว์เด็กๆวันศุกร์นะคะ